สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับทีมงานทรัพย์สถิตกันคือเก่าพี่น้อง บ่อดินบ่อเดิมนะครับ ทางพนังยั่งนี่ ผู้รับเหมานี่ งานบ่ทันจบนะครับพี่น้อง เที่ยวก่อนนี่ว่าแม่นดินสิพอบ่พอนะครับ มื้อนี้ก็มาเอาอีกครับพี่น้อง สำหรับผู้รับเหมานะครับ เพิ่นก็มาติดต่ออีก ขออีก 150 เที่ยวว่าซั่นนะครับ ไปทางพนังยั่งเฮา ทางแม่น้ำยั่งเฮา ทางบ้านหนองผักตบนะครับ ตำบลเหล่าน้อย อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่อดินบ่อเดิมนะครับ โคมัตสุพี่เก่าพี่น้อง ทรัพย์สถิตนะครับ ที่แรกว่าสิแล่นหินนะครับ เพิ่นก็เลยว่าขอ เอา ดินให้ผมก่อนได้บ่ว่าซั่นก็เลยยกเลิก แล่นหินก่อนนะครับมาแล่นดินให้เพิ่นก่อน150เที่ยวพี่น้องมื้อนี้ ทีมงาน ผู้บ่าวทีมงานวัยรุ่นนะครับรถดั้มซิ่งล้อๆแต่งสิ่งแต่งสวยทาง เมืองไพรดั้มซิ่งหรือว่าปอ เจริญทรัพย์นะครับ เพิ่งกินข้าวเที่ยงกันพี่น้องนี่ผมกะเพิ่งมานะครับเมื่อนี้ติดภารกิจ
ว่านจะไปแล้วน้ำเขา
เอามื้อนี้รถดำแล่น8คันพี่น้อง ทีมงานแล่น8คัน มื้อนี้ผู้ว่าเวโซ ทีมงานผู้ว่าเวโซก็มาฟังทั้งพี่ ทีมงานน้องพลอยดำซิ่งนะครับ เรือฟ้าลัดดาทรัพย์ ปอเจริญทรัพย์ ขุดต่อมาฟังทางเว้นตกนะครับ จัดมือนี้อีกประมาณ150เที่ยวพี่น้อง สำหรับทีมงานทรัพย์สถิตเฮา พี่ล็อกครับ195แรงมานะครับพี่ล็อก แต่งสิ่งแต่งรอพี่น้อง อู่ลัดดาประดับยนต์ รอแบบโหดๆพี่น้อง สำหรับพี่ล็อกนี่ แบบ หน้ารอๆดุๆพี่น้อง <laughs> เสียนัดนะครับ อยู่กับเจ้าคุณปูเฮาคือเก่าพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ PC 200โคมัตสุ ดินก็ผสมหินจักหน่อยพี่น้อง ผู้บ่าวเอโซ่ครับ168แรงมากครับ เครื่องยนต์ EH 700นะครับ EH 700เป็นฮีโน่พี่น้อง อันนี้ป่าไส้สั่งลุย ผู้บ่าวเอโซ่ ทีมงาน สังกัดของน้องพลอยดำซิ่งนะครับโชเฟอร์เอโซ เพิ่นก็ ขับแมคโครนะครับ ซานี่นะพี่น้องซานี่200แต่ว่ามื้อนี้ มาแล่นรวมกับ ทรัพย์สถิตนะครับ150เที่ยวพี่น้องเบิ่งรถแล่น8คันจักสิเพิ่นว่าสิเอาให้มันจบมื้อนี้มันสิจบบ่ แล่นไปทางบ้านหนองผักตบเฮาพี่น้องพนังยั่ง นะครับ มื้อนี้เพิ่นเอาไปสต็อกไว้นะครับ 150 เที่ยวโอ้ก็ถือว่า หลายอยู่เนาะครับ มื้อเดียวผมว่าบ่จบนะครับเพราะว่าทางแลนไกลพี่น้อง10 กิโลนะครับ ไปกลับ20 โล175ครับเสียต้น ที่ล็อก ฝนก็ตกซุมื้อพี่น้องทางร้อยเอ็ดเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็ตกนะครับเมื่อวานนี่ แต่ว่ามื้อนี้นี่อากาศก็เป็นร้อนๆเอาๆพี่น้อง มีบางจุดนะครับที่ฝนก็ตก แล้วนะครับ ขึ้นไปฟังทางหุ่นละพี่น้องหุ่นครึมๆแหล่ๆทางหุ่นพี่น้องหุ่น ทางหนองพอกโพนทองนะครับไปทางนั้น ใส่หลายๆรถ รถเจ้าของดอก <laughs> ใส่หน่อยแท้รถเจ้าของ
หลายๆ มันหนัก
ดินกะพอเนิดๆ เนาะพี่น้อง บ่ถึงกะโลมนะครับ สมอครับ โอ้ เสี่ยนุครับ ไป น้องฟางนะครับ เอา มื้อนี้ปิดท้ายด้วยพี่ล็อกนะครับ 195 แรงม้าครับ เสี่ยนุดั้มซิ่ง มาทีหลังหมู่ <laughs> อูระดาประดับยนต์นะครับ ลั่นๆ ครับ สามช่า เดี๋ยวมื้อหน้าจัง คลิปหน้าพี่น้อง จังพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ลากันส่ำนี้ละนะครับ ขอบคุณพี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามมาชมพี่น้อง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ลาโดยพี่ล็อกมื้อนี้ สวัสดีครับ ของใหม่แล้วบ่